สำหรับรายการ Geek Daily ใน EP นี้นะครับจะมาว่ากันถึงศึกเทคโนโลยีครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับเมื่อ Apple กำลังลุกล้ำอาณาเขตของ Facebook อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยฟีเจอร์ทางด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบใหม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily สำหรับใน EP นี้ก็มีหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่เกี่ยวกับสงครามบริษัททางด้านเทคโนโลยีนะครับก่อนหน้านี้เราได้เคยเห็นมาแล้วนะครับในเรื่องของนโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับที่ Apple เนี่ยได้เคยออกกฎใหม่นะครับในการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามันเอฟเฟกกับ ทางบริการโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook ไปเต็มๆนะครับมันเป็นศึกครั้งแรกระหว่างทั้งสองนะครับและเป็นศึกใหญ่ด้วยนะครับเพราะว่า Apple เนี่ยกำลังเข้ามาท้าทาย Ecosystem ในแพลตฟอร์มโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook นะครับที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีคู่แข่งมานานเลยนะครับและทาง Facebook เองเนี่ยก็คงไม่คิดว่าคู่แข่งของพวกเขาเนี่ยจะใหญ่เกินกว่าที่พวกเขาจะคาดคิดเพราะคู่แข่งที่แท้จริงของ Facebook นั่นก็คือ Apple นั่นเองมันได้ตอกย้ำอีกครั้งนะครับว่า Apple เนี่ยเริ่มเข้ามาลุกล้ำธุรกิจของ Facebook นะครับด้วยคุณสมบัติใหม่หลายอย่างนะครับที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกับแพลตฟอร์มทางด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับที่กำลังจะเปิดตัวใน patch ใหม่ของ iOS 15 นะครับที่กำลังจะออกโดยผู้ใช้ iPhone iPad เนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดไปใช้เวอร์ชันนี้ได้นะครับซึ่งผู้ใช้ Ecosystem ของ Apple ทั้ง iPhone ทั้ง iPad เนี่ยสามารถที่จะใช้ FaceTime โทรวิดีโอกับ ระบบปฏิบัติการอย่าง Android หรือ Windows ได้เป็นครั้งแรกนะครับและพวกเขายังสามารถใช้คุณสมบัติใหม่ที่เรียกว่า SharePlay นะครับช่วยในการแชร์ การชมภาพยนตร์นะครับการฟังเพลงผ่าน Apple Music หรือการแชร์หน้าจอกับผู้ติดต่อของ เราได้นะครับรวมถึงคุณสมบัติใหม่ของ iMessage เองเนี่ยก็กำลังได้รับการปรับปรุงเช่นเดียวกันด้วยคุณสมบัติใหม่นะครับที่ช่วยให้แชร์ลิงก์ของเว็บรูปภาพหรือ track ของเพลงอย่าง Apple Music นะครับรวมถึงบทความของ Apple News กับผู้ติดต่อของเราได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้นซึ่งมองเผินๆเนี่ยเราอาจจะมองไม่ค่อยออกนะครับว่ามันกำลังลุกล้ำอย่างไรแต่ว่าสรุปโดยย่อก็คือ Apple เนี่ยกำลังวางรากฐานสำหรับคุณสมบัติทางด้านโซเชียลมีเดียใหม่นะครับที่ออกแบบมาเพื่อให้ สาวกของ Apple เนี่ยทำสิ่งที่สามารถทำได้บน Instagram หรือ Facebook โดยที่พวกเขาโฟกัสไปที่ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนั่นเองและแน่นอนนะครับว่าพวกเขากำลังสร้างเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่ไม่มีเนื้อหาที่น่าเบื่อและน่ารำคาญทั้งหมดที่เราเนี่ยมักพบในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับอย่างใน Twitter ใน Facebook เอง เรียกได้ว่าเป็นการเจาะเข้าไปใจกลางคอหลักของ Facebook เลยก็ว่าได้นะครับเรื่องนี้มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนี่ยคงไม่ชอบใจอย่างแน่นอนนะครับกับสิ่งที่ Apple ทำในตอนนี้ซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เคยกล่าวไปแล้วนะครับว่า Apple เนี่ยถือเป็นคู่แข่งคนสำคัญที่สุดนะครับเขาไม่ได้มองแพลตฟอร์มอื่นๆที่เป็นโซเชียลมีเดียที่เป็นแพลตฟอร์มใหม่ๆนะครับที่จะมาเป็นคู่แข่งของเขาแต่พวกเขามองไปที่ Apple คู่แข่งยักษ์ใหญ่ตัวจริงที่กำลังลุกล้ำอาณาเขตของพวกเขาก็เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแอปอย่าง FaceTime หรือ iMessage เองมีการติดตั้งไว้แล้วนะครับบนอุปกรณ์ Apple มากกว่า 1,000 ล้านเครื่องทั่วโลกซึ่งก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าได้มีการทะเลาะกันครั้งหนึ่งไปแล้วนะครับสำหรับ Apple กับ Facebook ที่เรื่องของนโยบายความเป็นส่วนตัวใหม่นะครับที่มีการปรับเปลี่ยนแบบสายฟ้าแลบทำให้มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเองเนี่ยไม่สามารถปรับตัวได้ทันนะครับเพราะว่ามันเป็นวิธีการที่จำกัดบริษัทต่างๆนะครับที่ นำข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้งานนะครับเพื่อส่งโฆษณาที่ตรงเป้าหมายถึงลูกค้าซึ่งแน่นอนนะครับว่าคนที่เสียผลประโยชน์มากที่สุดในเรื่องนี้ก็คือ Facebook นั่นเองเพราะว่า Facebook เนี่ยทำเงินได้มากที่สุดจากโฆษณาและต้องการข้อมูลเหล่านี้นะครับเพื่อการกำหนดเป้าหมายนั้นแล้วก็เพื่อให้โฆษณาของตนเองเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเอง ซึ่งรวมถึงการตัดส่วนแบ่งถึง 30% ของ Apple นะครับในส่วนของการชำระเงินผ่านแพลตฟอร์มของพวกเขา ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย Mark Zuckerberg ก็ต้องยอมจ่ายให้ Apple นะครับใน Ecosystem ของพวกเขา การที่นักพัฒนาจะพัฒนาโปรโมทกิจกรรมหรือการสร้างสิ่งต่างๆนะครับที่ต้องใช้รูปแบบของการตัดเงินเนี่ยก็ต้องเสียให้กับ Apple 30% ซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง Facebook เองเนี่ยก็ปล่อยให้นักพัฒนาเนี่ยเสียให้กับ Apple เพียงผู้เดียวนะครับทาง Facebook เองเนี่ยก็ไม่ได้ไปยุ่งในส่วนนั้นนะครับเขาสามารถรออย่างน้อยจนถึงปี 2023 นะครับกว่าที่จะมาคุยกันในเรื่องนี้อีกครั้งโดยจะไม่มีการตัดรายได้ใดๆจากกิจกรรมออนไลน์ที่ต้องชำระเงินหรือการรับสมัครข้อมูลของแฟนๆการสร้างตาแฟนพันธุ์แท้อะไรต่างๆนะครับตาแบตต่างๆในแฟนเพจที่จะมีการชำระเงินผ่านแพลตฟอร์มเนี่ยทาง Mark Zuckerberg เองเนี่ยก็จะไม่ไปยุ่งในเรื่องนี้นะครับจะเป็นการให้ชำระโดยตรงกับ Apple เพียงอย่างเดียวเท่านั้นซึ่งแน่นอนนะครับว่าในฝั่งมุมมองของ Mark Zuckerberg เองเนี่ย ในอนาคตเนี่ยจะมีการแชร์ข้อมูลทางสังคมออนไลน์เนี่ยบนอินเทอร์เน็ตมีอยู่ 2 ประเภทนะครับนั่นก็คือสิ่งแรกก็คือการสื่อสารแบบส่วนตัวเช่นการส่งข้อความในแอป Facebook เช่น WhatsApp หรือ Messenger นะครับรวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือการสื่อสารแบบสาธารณะเช่นการโพสต์บน Instagram หรือบริการหลักของพวกเขาอย่าง Facebook ซึ่งการประกาศฟีเจอร์ใหม่ใน iOS 15 เนี่ยมันก็พิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ Facebook นะครับสำหรับสิ่งที่ เราทำบน Facebook อยู่แล้วทำไมต้องไปเข้าระบบ Facebook หรือ Instagram แล้วก็ต้องให้ข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆนะครับเพื่อให้เราสามารถแชร์รูปภาพข้อความและวิดีโอ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถทำได้อย่างง่ายดายใน iOS 15 ของ Apple ซึ่งดูเหมือนว่าสงครามครั้งนี้เนี่ยมันคงไม่จบลงง่ายๆนะครับเมื่อผู้ที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มอย่างตัว Apple ที่ดู Ecosystem ทั้งหมดของ iOS เนี่ยก็ถือว่าได้เปรียบอยู่อย่างมากนะครับสำหรับการ control ทุกอย่างในแพลตฟอร์มพวกเขาได้ ซึ่งหาก Facebook ที่จะไปสู้กับยักษ์ใหญ่อย่าง Apple เนี่ยดูเหมือนเป็นงานที่เหนื่อยมากๆนะครับและที่สำคัญเรื่องความเป็นส่วนตัวที่ Apple เนี่ยค่อนข้างแคร์มากๆกับผู้ใช้งานของพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญ key หลักสำคัญเลยก็ว่าได้นะครับที่ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ Facebook เคยเจอมานั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Facebook และ Apple ใน EP นี้นะครับผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางนึงในส่วนของ Line แอดที่ @tharadhol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ